Daylight Toon ตอนที่ 2 ซ่อมสิครับ ขอบคุณภาพจากเพจ StardewToon ด้วยนะครับผม
เต็มหน้าเลย
ก็ซ่อมไปสิ
จะเอาช้อนด้วยหรือเปล่าจะได้คู่กันไม่ใช่ละ
ก็บอกให้ซ่อมไง เดี๋ยวเราจะได้ปั๊มแรงให้ไง เอาป่ะ
ไม่รู้อะไรละกูย่อแล้วเงี้ย
เล่นอะไรของมันวะเนี่ย
ย่อต่อเนื่องด้วยอะให้มึนงงเลย
เอาเข้าไป ก็กูบอกให้ซ่อมไงฉับแม่งเลย
เอ๊ะเขาไม่ไว้ใจตัวเองอะ
การเป็นคนดีในเกมนี่มันช่างยากเหลือเกินนะครับ และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมจริงๆ การปั่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ ในการซอกซอนแล้วก็ทำความสะอาด
อยู่ไหน
ไม่รู้สิ
เฮ้ย
กำลังนั่งปั่นผ้าอยู่
ทำไมกูได้ยินเสียงคนปั่นเครื่องอยู่แถวนี้
เปล่าอยู่ที่บ้าน สองแถว
สองแถวเฮ้ยกูได้ยินเสียงคนปั่น โย โย
เยี่ยม
จะได้จะแก้ตัวไหม
อยากกินข้าวมันไก่อีกสองจาน
เดี๋ยวเข้ามากัน อ่ะปั่นไปพี่อัพแรงให้อ่ะ
เนี่ย ใช่เหรอมันใช่เหรอ
ใช่ ปั่นดิ กูบอกให้ปั่น ยังไม่ปั่นอีกยังไม่ปั่นอีก
เดี๋ยว
มึงไง มึงยังไง มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงมาเลย กูให้ปั่นแล้วไม่ยอม ปั่นใช่ไหมมึงไม่ยอมปั่นหายไปไหนแล้ววะ เอาหาย อ้าว
จบข่าวจบข่าวเนี่ยข่าวสดเด็ดดังเลย
ดังมึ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 ง มึง
อ้ายัดตด
มึง เอาติดมาก
บักก็บักละกันนี่สตาร์บัคดิวเลย
เอานอกจอเอานอกจอ อยู่เฉยอยู่เฉย กูบอกให้ อยู่เฉย อยู่เฉ
โอ
ย้
ย
ชิวชิ
นี่หรือคนดีนี่หรือชิวๆ
ว โย
กูเว้นเล่นซ่อนแอบกับพี่กันดีไหมเนี่ย
อยู่ ไปไหนแล้ววะ
ชิวๆเขาบอกว่าชิวๆงานนี้ต้องชิวๆเอาเร็วชิวๆ
หายแล้ว
มาเงียบๆอย่างเงี้ย โอเคครับตอนนี้ก็นี่คือผลของการไว้ใจเพื่อนในเกมนะครับผม ทุกคนจะได้รู้ว่าเป็นยังไง ใช่ไหมคุณภูกะ แขวนเถอะแขวน
ว่าไปหาเพื่อนคนอื่นดีกว่า
แขวนกู เหรอ เฮ้ยกลับมา สนใจ
ไม่สนใจมึงแล้วกูมีคนใหม่แล้ว
กลับมาดี ที่รักกลับมาดี เนี่ยวาร์ปอัดหน้ากูอีก